Merhaba arkadaşlar อันนี้จะเป็นวิดีโอที่ 11 แล้วนะคะ วันนี้จะมาอธิบายคำว่า tane Tane แปลว่าอะไร Tane Tane ในภาษาตุรกีเนี่ยจะแปลว่าชิ้น อัน ตัว หรืออะไรก็ได้ คือแบบในภาษาไทยเนี่ยคำว่าชิ้น อัน ตัว ขวด หรืออะไรคำศัพท์ที่ใช้เรียกเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย เราจะใช้คำว่า tane นั่นเองในภาษาตุรกี อย่างเช่นคำว่า kitap kitap ก็คือหนังสือ kitap bir tane kitap bir tane ก็คือหนังสือหนึ่งเล่ม Su bir tane น้ำหนึ่งขวด หรือ inek inek ก็คือวัวนะคะ inek bir tane วัวหนึ่งตัว อะไรอย่างนี้ Tavuk bir tane ก็คือไก่หนึ่งตัว หรืออะไรดี Pasta bir tane pasta ก็คือเค้กใช่ไหมคะ bir tane ก็คือเค้กหนึ่งชิ้นนั่นเอง ก็คือภาษาตุรกีเนี่ยคำว่า tane ใช้ได้กับทุกอย่างเลย tane คือภาษาไทยเนี่ยเราจะมีคำศัพท์เยอะมาก ตุรกีเนี่ยเขาใช้แค่คำเดียว tane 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 อ่ะ ก็จะประมาณนี้ วันนี้จะมาอธิบายคำว่า tane นั่นเอง ถ้ามีอะไรที่สงสัยนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ ก็จะทำวิดีโออัปโหลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จะพยายามทำให้มากที่สุด โอเคค่ะ Görüşürüz.